ผืนป่าในยามค่ำคืนนั้น แฝงไปด้วยเรื่องราวลึกลับน่ากลัวมากมายเกินกว่าที่จะคาดเดาได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าภาพ ที่อาจจะทำให้ผู้ที่มีจิตไม่แข็งพอ หวาดกลัวรนลาน จนจิตใจกระเจิดกระเจิง และเกิดความหวาดกลัวเสียสติไปได้ง่ายๆ จึงไม่มีใครที่ไม่มีความชำนาญในเรื่องของป่า จะกล้าหาญเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง อยู่ในป่าในยามค่ำคืนเป็นแน่ นอกจากจะเป็นคนที่มีกิจธุระที่เกี่ยวข้องกับผืนป่าเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นพรานป่าล่าสัตว์ หรือว่าพระธุดงค์หรือสีชีภัยต่างๆ ที่ล้วนแล้วแต่มีพลังจิตและญาณอันแก่กล้า มากด้วยวิชาอาคม บวกกับจิตที่แข็งไม่หวั่นไหวหวาดกลัวต่อสิ่งใดๆได้ง่ายๆ ถึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ในป่าอย่างไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น แต่กระนั้นก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีอันตราย แต่กระนั้นก็ใช่ว่าคนพวกนั้นจะไม่มีอันตรายเลย เพราะนอกจากเรื่องราวลึกลับแล้ว ในผืนป่ามันก็ยังมีสัตว์ป่าดุร้ายด้วย ที่อาจจะเข่นฆ่าทำอันตรายคนพวกนั้นได้เช่นกัน ฉะนั้นจึงไม่มีความแน่นอนในชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น หากว่ามีความประมาท หายนะก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่ากับใครทั้งสิ้น พรานหวง แกมีอายุล่วงเลยวัย50ปลายๆมาแล้ว ที่ยังคงยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ทั้งที่พรานรุ่นเดียวกันกับแก ต่างก็ปลดเกษียณตัวเองกันไปหมดแล้ว เหลือแต่พรานรุ่นลูกรุ่นหลานที่สืบทอดอาชีพการล่าสัตว์แทน แม้ว่าพรานหวงแกจะมีลูกชายที่สืบทอดต่อการเป็นพรานจากแกไปถึง2คนก็ตามที แม้ว่าลูกทั้งสองจะแยกย้ายไปมีครอบครัว แต่ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ล่าสัตว์ป่ามาได้ก็จะแบ่งมาให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกครั้งไม่เคยขาด แต่พรานหวงแกก็ยังชอบเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยตัวเองจนลูกๆไม่มีใครอยากจะห้ามปราม ก็ต้องพากันปล่อยเลยตามเลยที่แกชอบ เพราะว่าคิดๆไปแล้วก็คงจะไม่มีอะไรมาทำอันตรายต่อผู้เป็นพ่อของตนได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝีมือและวิชาอาคมของพวกตนทั้งสอง ล้วนแล้วก็สืบทอดมาจากแกทั้งสิ้น ที่มีความเข้มขลังไม่แพ้ใคร และสิ่งที่พรานหวงแกเข้าป่ามาจนแก่เฒ่านั้น ก็ได้ทำให้พรานรุ่นหลังๆในหมู่บ้านเดียวกันนั้น รอดตายไปได้หลายคนเลยทีเดียว ด้วยประสบการณ์และฝีมือของแกล้วนๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีสัตว์ป่าดุร้ายที่มีลักษณะท่าทางแปลกประหลาดเพ่นพ่านอยู่ในป่า มันได้ทำเอาพรานต่างถิ่นถูกฆ่าตายไปหลายคน เพราะแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ร้าย แต่มันก็เป็นที่ต้องการของคนพวกนั้น ที่ต้องการจะนำเอาชิ้นส่วนเนื้อหนังของมัน เอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลัง เพราะความที่มีลักษณะพิเศษนี่เอง ซึ่งมันก็คือไอเสือลายพาดกรที่มันดันมีดวงตาสีแดงเข้มแปลกจากเสือพวกเดียวกันที่ล้วนแล้วแต่มีดวงตาสีเหลืองอำพันทั้งสิ้นซึ่งไม่เคยมีใครพบเจอกับมันมาก่อนหน้านั้น ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของมันแม้แต่คนเดียว แม้แต่พรานหวงเองก็หากินอยู่ในผืนป่านั้นมาเนิ่นนานกว่าใครทั้งสิ้น เมื่อการปรากฏตัวของมันไม่เหมือนกับเสือทั่วๆไปที่เคยพบเจอกันมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับพรานท้องถิ่นที่หากินอยู่ในป่าแถบนั้น เนื่องจากว่ายังไม่มีใครสามารถจะฆ่ามันได้แม้แต่คนเดียว เพราะเมื่อเจอซึ่งหน้ากับยิงมันไม่ถูก แม้ว่าพรานผู้นั้นจะมีฝีมือเก่งฉกาจแม่นฉมังมากแค่ไหนก็ตาม หรือไม่ก็อาจจะยิงมันไม่เข้าก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์และเห็นด้วยตา เพราะว่าทุกครั้งหลังเสียงปืนดังขึ้นมันก็หนีไปได้ทุกครั้งจนสุดท้ายก็ได้รู้ว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาที่หากินอยู่ทั่วๆไป หากแต่ว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงซะมากกว่า เมื่อครั้งที่พอมีข่าว ว่าพรานต่างถิ่นพากันเข้ามาตายผู้ที่เข้ามาใหม่ในป่าแถบนั้นก็ต้องการให้พรานเจ้าถิ่นเป็นผู้นำทางให้ จุดประสงค์เดียวกันก็คือต้องการที่จะล่าเสือตัวนั้นให้ได้ จนสุดท้ายก็พากันไปตายอีกหลายคน และหนีไปคนละทิศละทางพรานเจ้าถิ่นที่นำทางให้ที่แม้จะมีวิชาอาคมก็ยังไม่สามารถที่จะใช้กระสุนอาคมของตนฆ่ามันได้ ทำให้พรานคนอื่นๆที่รู้เรื่องราวต่างๆเกิดความหวาดกลัวไปด้วยจนแทบจะไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีพรานที่ยังมีความกล้าหาญบางคนที่ไม่กลัว เพราะยังไม่เคยเจอกับไอ้ลายตาแดงนั่น ก็เลยไม่กลัวพิษสงความดุร้ายของมันพรานรุ่นลูกรุ่นหลานของพรานหวงสองคนซึ่งก็คือทิดฝ่ายกับทิดเขียวก็ยังพากันเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนว่าไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรในป่านั้นทั้งที่พรานส่วนใหญ่พากันหยุดเข้าป่าไปแล้วแม้แต่ลูกชายทั้งสองของพรานหวงเองแต่ก็ยอมปล่อยให้พรานหวงแกเข้าป่าไปล่าไอ้เสือลายพาดกรสมิงตาแดงนั่นเพราะว่าพรานเก่าๆในหมู่บ้าน ทุกคนต่างก็รู้ประวัติของพรานหวงเป็นอย่างดีว่าแกเคยฆ่าเสือสมิงตายมาแล้วสมัยที่แกยังเข้าป่ากับพ่อของแกอยู่ และวิชาอาคมของพรานหวงเองก็น่าจะเหนือกว่าใครทั้งสิ้นในหมู่บ้านหากไม่ปล่อยให้พรานหวงแกเข้าไปล่าไอ้เสือสมิงตาแดงนั่นชาวบ้านที่มีอาชีพล่าสัตว์กันเป็นหลักก็คงจะอยู่กันอย่างไม่เป็นสุขแน่ ยิ่งมันได้กินคนเข้าไปแล้วด้วยหลายรายยิ่งจะมีฤทธิ์มากขึ้น คืนที่ทิศฝ่ายกับทิศเขียวเข้าไปนั่งห้างตามปกตินั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการที่มีคนเข้าไปกลายเป็นเหยื่อให้กับมันร่วมครึ่งเดือน และพรานหวงเองก็ยังไม่เคยเจอกับมันจะๆแม้แต่ครั้งเดียวครั้งนั้นจึงแอบย่องตามพรานรุ่นลูกรุ่นหลานสองคนนั้นไปมัดห่างอยู่ห่างๆแบบไม่ให้รู้ตัว จนได้ยินเสียงปืนดังสนั่นขึ้นในช่วงกลางดึกหนึ่งนัดซึ่งทิดฝ้ายกับทิดเขียวก็น่าจะยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้แล้วเพียงแค่รอเวลาให้ไอ้ลายเสือสมิงตาแดงนั่นมันปรากฏตัวออกมาให้เห็นเท่านั้นซึ่งพรานหวงแกคาดเดาว่าเหยื่ออาจจะเป็นสัตว์ป่าที่ทั้งสองนั้นล่าได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นทิดฝ้ายกับทิดเขียวซะเองที่มันต้องการก็เป็นได้ แกทิ้งระยะประมาณสัก10 กว่านาที กะว่าไอ้รายเสือสมิงตาแดงนั่นมันจะได้ยินเสียงปืนและเข้ามาถึง แกจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างแอบย่องเข้าไปใกล้ๆกับนั่งห้างของทิดฝ้ายและทิดเขียว ยังไม่ทันจะได้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาซะก่อน พร้อมกับเสียงร้องของทิดฝ้ายร้องเรียกพรานหวงเสียงดังลั่น ว่าพรานหวงจะย่องแอบมาขโมยเอาสัตว์ป่าของตนไปทำไมทำไมถึงไม่ล่าเอาเอง ทำให้พรานหวงพอจะเดาได้ว่าไอ้เสือสมิงตาแดงนั่นมันคงจะเห็นตนเข้าแล้วถึงได้แปลงกายมาเป็นร่างของแก มาขโมยเอาสัตว์ป่าของทั้งสองที่ล่าได้และมันก็คงหวังจะให้พรานหนุ่มทั้งสองลงมาจากนั่งห้างแทนที่จะเข้ามาเผชิญหน้ากับพรานหวงซะเอง เหมือนว่ามันจะรู้ว่าใครที่มันพอจะล่าได้ง่ายๆมากกว่า เสียงทิดฝ้ายกับทิดเขียวยังเอะอะโวยวายไม่เลิกพร้อมกับเสียงที่ทั้งสองน่าจะปีนลงจากนั่งห้างไปแล้วพรานหวงรีบย่องดิ่งเข้าไปแต่ก็ยังช้ากว่าเพราะจากเสียงเอะอะโวยวายที่ดังลั่นก่อนหน้ากลับกลายเป็นเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแทนไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครปืนคู่กายและกระสุนอาคมในลำกล้องที่เตรียมพร้อม พรานหวงก็พุ่งตัวเข้าไปหาต้นเสียงด้วยความรวดเร็วจนเจอเข้ากับทิดเขียวที่วิ่งสวนเข้ามาหาถึงได้รู้ว่ารอดตายแต่ว่าทิดฝ้ายนั้นถูกไอ้ลายเสือสมิงตาแดงนั่นมันกัดฉีกกินด้วยความกระหายเลือดตายไปแล้ว พรานหวงเข้าไปถึงก็ลั่นกระสุนอาคมพุ่งเข้าใส่ไปที่ร่างของไอ้รายเสือสมิงตาแดงอย่างจังจนมันล้มฟุบด้วยพิษกระสุนอาคมที่เข้มขลังของพรานหวงซึ่งเป็นอาคมที่แกเคยใช้ปลุกเสกที่แกเคยเข้าป่าฆ่าเสือสมิงมาแล้วกับพ่อของแกนั่นเองแต่กระนั้นก็ยังไม่ได้ทำให้มันตายคาที่ก่อนที่มันจะลุกพรวดพลาดหันมาทางพรานหวงพร้อมกับกระโจนพุ่งเข้าใส่เสือสมิงเหี้ยมบาดเจ็บมันก็ยิ่งเหี้ยมมากกว่าเดิมแต่มันก็เหี้ยมผิดที่ผิดคนเพราะว่าถูกยิงสวนเข้าไปด้วยกระสุนอาคมอีกนัดจนร่างของมันกระเด็นฟุบลงไปที่พื้นเลือดอาบใบหน้าดวงตาที่แดงฉานยังจ้องมองพรานหวงอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อของพรานหวงเสียให้ได้แต่มันกลับไม่ได้ทำให้พรานหวงแกสะดุ้งสะเทือนใดๆ แถมแกยังชักมีดอาคมออกมาจากเอวเดินดิ่งเข้าไปที่ร่างของมัน ก้มลงแทงซ้ำเข้าไปที่ลำคอของมัน จนมันแหกปากร้องคำรามดังลั่นด้วยความเจ็บปวด หมดสิ้นหนทางที่จะดิ้นรนและต่อสู้ได้ ด้วยพิษกระสุนอาคมก่อนหน้านั้นทั้งสองนัด ร่างของมันชักกระตุกสั่นละลิกอยู่ครู่เดียว ก็เริ่มจะแน่นิ่งพร้อมกับดวงตาที่แดงฉานนั่น ค่อยๆหลีดับลงไปด้วย ร่างของมันถึงได้กลับกลายมาเป็นร่างของชายวัยกลางคนปลายๆน่าจะมีอายุราวสัก50 ปี ที่มีผมยาวลุงลังหนวดเขาเฟิ้มเต็มใบหน้า สวมใส่เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นดำทั้งชุด เดาไม่ออกว่าจะเป็นหมออาคมหรือว่าพรานมาจากที่ใด คงจะเป็นผู้ที่ทำผิดครูผิดวิชา มันถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิง และน่าจะเกี่ยวข้องกับดวงตาของมันที่แดงฉาน ตอนที่ร่างของมันยังเป็นเสือสมิง ซึ่งมันเป็นวิชาที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ดีแล้วที่มันต้องมาตายด้วยฝีมือของแก ไม่มีชีวิตรอดกลับไปได้ถ่ายทอดให้กับใครอีก เมื่อเห็นว่ามันตายสนิทแล้ว พรานหวองจึงร้องบอกทิดเขียวว่าเสือสมิงน่ะมันตายแล้ว ทิดเขียวถึงได้กล้าเดินออกมาจากที่ซ่อนตัว ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันเดินกลับเข้าหมู่บ้านทันที รุ่งเช้าถึงได้พาชาวบ้านเข้ามาจัดการกับร่างของทั้งสอง ซึ่งก็คือเสือสมิงกับร่างของทิดฝ้าย ชาวบ้านถึงได้เชื่อมั่นกันว่า ความสงบสุขจ่ายกลับคืนมาที่หมู่บ้านของตนอีกครั้ง จึงได้พากันหากินได้อย่างปกติต่อไป โดยที่ไม่ต้องหวั่นกลัวอะไรอีก